สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผม Mander Sim นะครับวันนี้อยู่ในช่วงอ่า Mander Sim Teaching นะครับผม อ่าวันนี้ก็จะมาสอนดาวน์โหลด Mod Minecraft นะครับผมก็คือ Minecraft mtr Minecraft Transit Railway นะครับผม อ่ามี mod ทั้งหมด หก อย่างนะครับผมที่ผมแนะนำเลยนะครับผมก็คือ Mod WorldEdit อ่า Minecraft Transit Railway อ่า The Tube อ่า Joban Silent อ่า Nemo's Transit Expansion แล้วก็ Station Decoration นะครับผม นะครับนี่คือ mod ทั้ง หก อย่างที่ผมแนะนำนะครับ ส่วนในการดาวน์โหลด mod curseforge dot com นะครับผม อย่างเช่น mod WorldEdit Minecraft Transit Railway The Tube แล้วก็ Station Decoration นะครับผม ส่วนวิธีดาวน์โหลดนะครับผมถ้าหากว่าไม่มี ถ้าหากว่าไม่มี ไอ Tlauncher นะครับผมโดยเฉพาะ Mod WorldEdit นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ตรงนี้นะครับผม ถ้าหากว่ามีมี Tlauncher ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ใน Tlauncher นะครับผมอันนี้ Mod WorldEdit นะครับผม แต่ว่าจะต้องดาวน์โหลดให้มันตรงกับเวอร์ชั่นนะครับนะครับผม อย่างเช่นสมมุติว่า Minecraft ที่ผมเล่นนะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสาม แล้วก็ Mod Loader เป็นเป็น Forge นะครับผม ซึ่ง Mod Loader จะมีทั้งหมดทั้งสองอย่างนะครับผมก็คือ Forge กับ Fabric นะครับผมนะครับนี่คือ Fabric นะครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็นี่คือ Forge นะครับผม สมมุติว่าผมจะดาวน์โหลด Mod WorldEdit นะครับผมนะครับผมแต่ว่า เกมที่ผมเล่นเนี่ยเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสาม นะครับผมแล้วก็ Mod Loader เป็น Forge นะครับผมก็ก็แล้วก็ไปดาวน์โหลดให้มันตรงกับ ให้มันตรงกับเกมนะครับผมแล้วก็ Mod Loader ด้วยนะครับผม จากนั้นก็ให้คลิกนะครับผมหรือไม่ก็ คลิกที่ดาวน์โหลดไฟล์ได้เลยนะครับผม จากนั้นแล้วก็รอประมาณ ห้า วินาทีนะครับ รอ ห้า วินาทีนะครับ ปรับ ก็ได้มาแล้วนะครับผมหนึ่ง mod นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับผมอย่างเช่น Minecraft Transit Railway The Tube แล้วก็ Station Decoration นะครับผมก็ดาวน์โหลดอันเดียวกันกับเอ่อ WorldEdit นะครับผม ส่วนการดาวน์โหลด Mod Minecraft Transit Railway ที่เป็นตัวหลักเนี่ยนะครับผม แต่ว่าอย่าลืมอย่าลืมที่จะดาวน์โหลดนี่ด้วยนะครับผม The Tube นะครับผมถ้าหากว่าโหลดอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งสองทั้งสองอย่างเนี้ก็ มันก็จะเข้าเกมไม่ได้นะครับผมถ้าหากว่า ถ้าหากว่าดาวน์โหลดอันใดอันหนึงนะครับผม บางทีก็ mod จะไม่ทำงานบางทีก็จะเข้าเกมไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นก็จะต้องดาวน์โหลดทั้งสองอย่างนี้ด้วยนะครับผมก็คือ Mod Minecraft Transit Railway แล้วก็ The Tube นะครับผมส่วนการดาวน์โหลดก็เช่นเดียวกันกับ WorldEdit เลยนะครับผม ครับ นี่นะครับ ถ้าถ้าคลิกนี้ปั๊บก็โดยโดยไม่ได้คลิกจุดสามจุดนะครับผมให้คลิกที่ลูกศรเนี่ยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ได้เลยนะครับผม แล้วก็รอ ห้า วิเหมือนเดิมนะครับผม โอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วนะครับผมกับสี่ mod เนี่ยนะครับผมในเว็บไซต์ cosforge dot com นะครับผม มาดูในเว็บไซต์ของ modrin dot com นะครับผม อย่างเช่น Joban Silent Nemo Transit Expansion แล้วก็ Station Decoration อันนี้แบบสำรองนะครับผม ถ้าหากว่าถ้าหากว่ากรณีที่ดาวน์โหลดใน CurseForge แล้ว แล้วเข้าเกมปั๊บก็มันเข้าเกมไม่ได้นะครับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ในที่ modrin dot com นะครับผม ส่วนการดาวน์โหลดใน mod ในเว็บไซต์ modrin dot com นะครับผม ก็ให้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 มาที่เวอร์ชันนะครับผม แล้วก็ แล้วก็ดูเวอร์ชันของเกมด้วยนะครับผมก็เช่นเดียวกันกับ เว็บไซต์ cosforge dot com นะครับผม นะครับ อย่างเช่นผมมีเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสาม นะครับผม แล้วก็ Mod Loader เป็นเป็น Forge นะครับผม แต่บาง mod ก็มันสามารถรองรับได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับผมก็คือทั้ง Fabric ทั้ง Forge นะครับผม ถ้า ถ้าได้ mod ที่ที่เราต้องการที่จะโหลดนะครับผม ก็คลิกที่ดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม ครับ แล้วก็ Demo Nemo Transit Expansion นะครับผม แล้วก็จะมี mod แยกด้วยนะครับผมนะครับมันจะมี mod แยกนะครับ ทั้งมีแยกเป็น Fabric และเป็นเป็น Forge ชัดเจนนะครับผม อันนี้อันนี้ของผมเป็นเป็น mod Forge นะครับผมก็ให้ไปโหลดที่ mod Forge นะครับผมแล้วก็ต้องดูเวอร์ชันของ Minecraft ด้วยนะครับว่า มาอยู่เวอร์ชันอะไรอย่างเช่น หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสาม นะครับผมก็ให้ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับผมนะครับ ป้าบ นะครับ มาดู Station อ่า Decoration นะครับผมมาดูที่เวอร์ชันนะครับ ก็แยกแยะชัดเจนเหมือนเดิมนะครับผมก็เช่นเดียวกันกับ Nemo Transit Expansion นะครับผม เอาละครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งหก mod เนี่ยนะครับผม นะครับก็ไปสามารถไปใส่ใน mod ได้เลยนะครับผม ไอ้ที่ผมใช้อ่า Minecraft Tlauncher นะครับผม ก็ให้ไปที่ Tlauncher เลยนะครับผม นะครับไปที่ Tlauncher นะครับผม จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับผมให้ไปที่ โฟลเดอร์นี้นะครับผม ก็จะแสดงไฟล์ location มาขึ้นมานะครับผม จากนั้นก็ให้ไปคลิกที่เวอร์ชันนะครับผม แล้วก็ไปที่คลิกที่ คลิกที่ที่ที่ผมสร้างไว้นะครับผม อย่างเช่น Mander Sim นะครับผม อันนี้เฉพาะ Tlauncher เท่านั้นนะครับผม แล้วก็เข้ามาที่ mod นะครับผม จากนั้นก็นำ mod นี้มาใส่นะครับผม นี่ครับนำ mod นี้มาใส่ นะครับด้วยทำการ ลากจาก Google Chrome นะครับผมก็ให้มาที่ mod นะครับผม เดี๋ยวผมจะไม่เดี๋ยวผมจะไม่วางนะอันนี้อันนี้ผมอธิบายนะ แล้วก็วาง mod ทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งหกอย่างนี้นะครับก็มาใส่ที่ไอ้โฟลเดอร์ mod นะครับผม หลังจากนั้นแล้วก็เข้าเกมเลยนะครับผม เอาละครับก็มาเข้าในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ไปดูที่ mod นะครับผม นี่นะครับ mod ทั้งหกอย่างนะครับผมก็คือ WorldEdit อ่า Minecraft Transit Railway อ่า London Underground อ่า Joban Silent นะครับอันนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้สี่แล้วนะครับผม ต่อไปนี้ก็คือ Nemo Transit Expansion เป็นห้าแล้วแล้วนะครับผมแล้วก็ Station Decoration นะครับผม อันนี้เป็นที่ mod ที่หกนะครับผมท่านผู้ชมดูด้วยนะครับผมว่ามันมีหรือเปล่านะครับผมถ้าอันใดอันหนึงไม่มีนะครับผมก็ให้ ให้ไปดาวน์โหลดใหม่นะครับผม เอาละครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมในการสอนสอนดาวน์โหลด Mod mtr Minecraft Transit Railway นะครับผม เอาละครับก็สำหรับคนใดถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมและที่และที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดรูประฆังด้วยนะครับเมื่อผมอัปโหลดคลิปใหม่มาคลิปใหม่ก็จะมาแจ้งเตือนถึงคุณทันทีนะครับผมคลิปใหม่มาวันอาทิตย์นะครับผมยกเว้นวันหยุดราชการนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามใน TikTok ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากของผมได้เลยนะครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ